ทุกอย่างเรียบร้อยดีครับผมจัดการเองหมดแล้วไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ ครับ เดี๋ยวผมไปส่งให้ถึงที่เลยครับ ได้ครับ
เฮ้ย ตามมาสินางโง่
เฮ้ย ไอเด็กบ้า บังอาจมามัดเชือกรองเท้าฉัน แกะไงวะเนี่ย
พี่สาว พี่สาว
เอ้ย
พี่สาว เฮ้ย ทำไมเขาไม่ตอบรับฉันอะ หรือว่า เขาจะไม่หายใจแล้ว พี่สาว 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 เฮ้ย มันหายไปไหนแล้วอะ
มันหายไปไหนของมันวะ หรือว่ากลัว <laughs> ช่างมันเถอะ นายครับ นายแค่ผมเอาผู้หญิงไปส่งที่เดิมเหรอครับ แต่ผมว่าที่เดิมเนี่ย ตำรวจมันไปบ่อยนะมันอันตรายนะครับ เออก็ได้ครับ งั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนที่แล้วเดี๋ยวผมจะรีบส่งให้ไวเลยครับ ครับนาย ไม่ต้องห่วงนะครับ ไอเด็กนั้นมันหายไปไหนวะว่ายอย่างกับผี เฮ้ย หรือว่ามันผีจริงๆวะ ช่างเหอะ ก็ไม่มีนี่หว่า รีบไปแกะเชือกรองเท้าดีกว่าได้ไปส่งของให้นาย
ที่นี่ ที่ไหนเนี่ย ฉันอยู่ในนี้ได้ยังไง เฮ้ย แล้วคุณเป็นใครอ่ะเนี่ยคุณลักพาตัวฉันมาเหรอ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
พี่สาว ฉันเป็นคนที่มาช่วยพี่ต่างหาก คนที่จับตัวพี่มาคือคนที่อยู่หน้ารถ
อ๋อ ฉันจำได้ละ ผู้ชายคนนี้แหละที่ลักพาตัวฉันมา แต่แล้วเราต้องทำไงต่ออ่ะ
ในที่สุด ก็แกะเสร็จ
พี่ใจเย็นๆก่อนนะตอนนี้ฉันมีแผน พี่จับแน่นๆนะ
เฮ้ยเสียงรถนี่หว่า เฮ้ย รถ เฮ้ย จอดจอด เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะเว้ย หยุดเลยนะ
น้องนี่ เรากำลังไปไหนกันน่ะ
หนูกำลังจะพาพี่ไปที่ที่ปลอดภัยค่ะ
เราน้องอายุเท่าไหร่ขับรถไปแล้วเหรอ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหนูขับรถเป็นได้ไงเอาเป็นว่าหนูจะรีบพาพี่ไปที่ที่ปลอดภัยนะคะเดี๋ยวมันจะไม่ทันการ
จ้ะ เฮ้ยน้องตำรวจ แล้วน้องมีใบขับขี่ไหม
ใบขับขี่หนูไม่มีค่ะ
เอ้า เรา เอาไงต่อละทีนี้
พี่ไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวหนูจัดการให้เอง
เฮ้ยเด็กคนนั้นหายไปไหนแล้ววะ
ขอตรวจรถหน่อยครับ เฮ้ย คนขับหายไปไหนอ่ะ เฮ้ย
คุณตำรวจคะช่วยฉันด้วยค่ะฉันถูกโจรลักพาตัวมาค่ะช่วยฉันด้วยค่ะ
คุณใจเย็นก่อนนะครับ มีอะไรค่อยๆคุย คุณลงมาแล้วอธิบายให้ผมก่อนนะครับ
ค่ะ
คุณใจเย็นก่อนนะครับ ช่วยอธิบายให้ผมฟังทีว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คุณตำรวจคะ ฉันโดนคนลักพาตัวมาค่ะแต่ว่ามีผู้หญิง มาจากไหนก็ไม่รู้ผมสั้นๆเขามาช่วยฉันไว้ค่ะเขาขับรถแล้วก็มาจอดตรงนี้ เขาหายไปไหนไม่รู้
คุณว่าอะไรนะ เด็กผู้หญิงผมสั้นๆ แล้วเด็กมันขับรถได้ไง คุณช่วยใจเย็นแล้วตั้งสติก่อนนะ
นั่นไงคะเด็กผู้หญิงคนนั้นค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย มาได้ไงวะ คุณตำรวจคะนั่นไงคะไอ้คนที่ลักพาตัวฉันนะคะ
คุณตำรวจครับไอ้สองคนนี้แหละครับมันเป็นโจรขโมยรถผมมาผมต้องวิ่งมาเกือบ100 กิโลอ่ะเพื่อมาเอารถคืนนะคุณตำรวจจับมาเลยครับ
ที่แท้พวกแกสองคนก็เป็นหัวขโมยนี่เอง ขอเชิญตัวพวกคุณไปโรงพักกับผมด้วยนะครับ ก่อนที่ผมจะใช้กำลัง
ไม่ใช่นะคะคุณตำรวจพวกเราไม่ใช่โจรนะคะพวกเราไม่ได้ขโมยอะไรเลยค่ะ
พวกแกสองคนเลยแหละเป็นโจรถ้าคุณตำรวจไม่เชื่อไปค้นเอกสารในรถได้เลยครับ
เดี๋ยวก่อนครับคุณตำรวจ ผมมีอะไรให้คุณดูครับ นี่ครับ เฮ้ย ไอ้นี่มันทำอะไรวะ ไอ้นี่มันลักพาตัวผู้หญิงนี่วะ
ที่แท้แกก็เป็นพวกค้ามนุษย์ข้ามชาตินี่เอง ไปโรงพักกับผมเดี๋ยวนี้
ปล่อยผมนะครับคุณตำรวจผมไม่ได้ทำนะ
คุณคะฉันต้องขอบคุณคุณมากเลยนะคะที่ช่วยพวกเราไว้
ไม่เป็นไรครับ พวกคุณปลอดภัยก็ดีแล้วครับ งั้น ผมขอตัวก่อนนะครับ
ขอบคุณนะคะ น้องพี่ขอบคุณน้องมากเลยนะที่ช่วยพี่ไว้อะถ้าไม่ได้น้องพี่แย่แน่ๆแล้วพี่ก็ไม่รู้ว่า พี่จะโดนจับตัวไปขายที่ต่างประเทศหรือเปล่าก็ไม่รู้อะขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่สาวคนสวย มันเป็นหน้าที่ที่เทพอย่างฉันต้องทำแบบนี้อยู่แล้ว งั้นเทพองค์นี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย
เฮ้ย หายตัววะ โอ้ โห เจ้าแม่แสงศิริแน่เลยอ่ะเจ้าแม่จ้าขอบคุณเจ้าแม่มากเลยนะจ้าที่ช่วยลูกไว้อ่ะ โอ้ย